โตอีปูเพิ่น นี่ โตกำลังงามเลยเห็นไหม
แต่สมัย
โอ้ยังสีไข่เนียนเนาะ
ตะกี้มีกบเลย
นะ
ถึงเร็วแต่ของเพิ่น
หอดแล้วเสียมใหญ่เด้ นี่ ตัวผู้หรือตัวแม่ตัวแม่ตัวเธอ ตัวผู้
ชุดแขน
<laughs> โอ้โหตัวหยัง ตัวแม่อีหลี เอ้ยตื่นๆเนี่ยสีไข่เน่ ตัวหยังโอ้โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้ว
ตัวแม่อีกเด้อ ตัวแม่อีกเด้อนี่
แม่นบ่
แม่น กล้ามเพิ่นซ้ำกัน
จึ๊บนานแม่นี่
สังเกตว่ากล้าม
มาจ้ะพี่น้องหอทองให้ทองท่าละจ้า
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาพี่พี FC ทุกท่านจ้ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวเล็กกับไอ้นี่คือเก่าจ้ะ
งามครับผม
มาพ้อกันในเสาร์ของวันที่ 3 ธันวาคม
สวย
2568เด้อจ้ะตอนนี้ก็เกือบ4 โมงเช้าแล้วพี่น้อง
ๆนี่
โอ้ยแบบ
นะ
แดดสุดยอดเลยมาสวยแห้งจ้ะมื้อนี้มาเลยค่ะ หาหลายงานล่ะ
แม่นครับผม
ค่ะแต่มาพ้อจ้ะพี่น้องมา เบิ่งหลุดน้ำกันเพิ่นนะ มาแม่นง่ายครบแหละนี่เพิ่นนะอ้าวลุยเลยเฮา
บางอันก็เห็นตานี่เพิ่นบ่เห็นเนาะ
พุ่นดิโอ้ยแม่นอีหลีเพิ่นกำลังเข้าง่าย กบไงนานะคะพี่น้อง
นี่โอ้
นี่เอ้า มันจ้า
น
นี่่ เอ้ย
มาครับผม
มันตัวแรกแหกมันของเฮาจ้ะ
แม่นครับ
โอ้ยสุดยอดเลยมื้อนี้ก็สิฟ้าวแน่พี่น้อง เบิ่งแน่ตะเวน แดดคักแดดแน่ หนาวก็หนาวโพดร้อนก็ร้อนโพดบาดนี่เอ้า
ครับผม
สุดยอดเลย มาตัวแรกของเฮาก็มาแล้ว ไอ้นี่เฮา
ปากกะเนี่ย
ผักขะแยงแถวนี้มีผักขะแยง
เขากันคักเด้อครับเนี่ยไปต้มเพิ่นนี่
เนาะ เดี๋ยวถ้าเห็นผักขะแยงก็สิเก็บผักขะแยงเด้อจ้ะมื้อนี้
นี่ครับผม
มื้อนี้ก็ออกจากบ้านก็ไกลเติบคือเก่าเมื่อวานก็มาไกลมื้อนี้ก็สิไกลเติบจ้ะ
ขี่รถมาเรื่อยๆเด้อครับผม
บรรยากาศ มองหากบหาเขียดหาไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องมองได้เป็นตามีก็ลงหาเบิ่งจ้ะไปลุ่นไปลุยน้ำกันจ้า ใส่อายว่า
นี่ไหมแม่นบ่
แม่นบ่แม่นอีกแล้วบ่
แต่เพิ่นสิยังบ่นี่
ไม่
คืออยู่เด้อ
คืออยู่ได
นี่ดินี่ เอา
นี่อีกแม่นบ่
นี่ นี่นี่ แม่นบ่โอ้ย นี่ดิแม่นบ่ห้อยเพิ่นออก
โอ้ยห้อยออก
โอ้ยห้อยออกที่ก็มาอยู่นี่บ่
พี่เพิ่นมาอยู่นี่ พี่เพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นมาอยู่นี่
เดี๋ยวค่อยเคลียร์เบิ่ง เนาะ
อยู่บ่ล่ะอ้าย
ยังบ่เหรอ
ไห้
ห้อยมาอยู่เด้อล่ะเอา
โอ้
โอ
ยออกไป้จนพอแห้งเลย
ยออกใหม่ๆเลย
ออกไปแล้ว
โอ้ย
เพิ่นออกทางนี้อ้าย
แม่น
เพิ่นออกทางนี้ อยู่ทางใดเนาะบัดนี้เนาะ
ออกใหม่ๆเลย ต้นนั้นบ่แม่นเนาะ
ดีใจหมด เดี๋ยวค่ะพ่อ อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ โอ้ย
ว่าสิได้ เห็นอีกตัวแม่น
ว่าแต่สิได้ปีบอีก นี่ห้อยเพิ่นเทียลิ้น ห้อยเพิ่นลิ้นนี่
ว่าสิได้เพิ่ม
อ่ะ
เฮ็ดได้ไหม
เขียดอีโมเฮ็ดจังได๋จะสิได้หั่นน่ะ คุบ
เดี๋ยวเพิ่ม
อึบนี่
ตัวใหญ่แฮะ
ตัวใหญ่เนาะ
แม่นครับผม
เขียดอีโมโอ้ย หาไป บักหลายหมองนึงพี่น้อง
มื้อนี้บ่
บ่ทันได้พอ มื้อนี้คือจัง
เห็นแต่หม่องเพิ่นอยู่ครับผม
แม่นเห็นแต่ห้อยเห็นแต่หมองนั่ง หาบ่พอ
ฮ้อนเพิ่นลงน้ำเนาะ
เพิ่นลงน้ำบ่
น้ำมันหลาย ห้อยออกใหม่ๆก็มี
แม่นหาผัดบ่พอเนาะ
สิได้ป่นหนึ่งหั่นบ่ ใช่นะ
<laughs> สิได้ตัวเดียวโคโลนี่บ่
<laughs> เออ
ไอ้เขียดง่ายเพิ่นนะ
เขียนง่าย
มื้อนี้คือจังหมานแต่เขียดแท้
นี่แหละเดี๋ยวสิพาไปขุดกับปู เอามาออม
เอามาออมใส่กบโอ้
นี่ โอ้
นั่น พูด นั่นดินั่นดิ นั่นละ
เตะ
นั่นดินั่นดิ โอ้ย นี่ ตัวใหญ่อยู่เนาะ
แม่นครับผม
เขียดกับเขาไง
เริ่มหนาวแล้วบ่คือร้อนแท้
อายเฮาเมื่อยละพี่น้อง ใส่เบิ้งมื้อนี้ผลประกอบการ <laughs> แต้วแววแวว
เอ้ย
ไปเฮาไปกวนอีปูซะเถอะ แดดแห้งคักพี่น้องมาสวยมื้อนี้ออกสวยคัก
แม่นแดดครับ ของเที่ยเพิ่นจะ
แดดก็แห้งแห้ง
หาอย่างๆนี่นะ
แม่นเฮาต้องหาเลาะไปเรื่อยๆเนาะวันนี้เฮาก็มาไกลเติบแล้วจ้ะพี่น้อง น้ำบางหม่องก็ยังหลาย ปีนี้ก็สิหายากแน่อยู่ดอกกบเพราะว่าน้ำมีทั่วงะงานหน้าเนาะ
แม่นครับผม
มีทุกงานหน้าเลยบัดนี้เพิ่นแห้ง
เพิ่นสิไปยายๆออกไปเนาะ
แม่นเพิ่นแห้งเพิ่นก็สิแบบไปอยู่งานละโตสองโตบางเทื่อก็10งานบ่เห็นพอโตก็มีจ้ะ
ครับ บางเทื่อเห็นเพิ่นนั่งอยู่นี่หม้องนึงเพิ่นเคลื่อนออกไปบัดนี้น้ำมันไปทั่วเนาะ
แม่นน้ำไปทั่ว
เพิ่นก็ เคลียร์เปิดจนสิเบิดงานก็ยังบ่เห็นเลยครับผม
แม่ คันแม่นช่วงนั้นฝนบ่ตกมา
แม่นครับผมถ้าน้ำเพิ่นขอนน้ำเก่าเนาะ
จะหลายอยู่กบ แม่นน้ำเก่าเพิ่นขอนจังซี่มีสิทธิ์ได้หลาย
มีสิทธิ์ได้ หมานครับผม
ไปสาวเล็กก็สิพาพี่น้องไปคนกับปูเด้อจ้ะไปคนกับปูกับสาวเล็กอย่าเพิ่งหนีไปไสไปคนกับปูนำกันจ้า มาจ้ะพี่น้อง พามาขุดกับปูต่อเด้อจ้ะหลังจากกลับมาจากหากบน้อยเนาะ
แม่นครับผม
มาพักอยู่บ้าน
กินเขา
มากินข้าวก่อนจังได้ออกมาหาช่วงค่ำจ้ะพี่น้องตอนนี้กะ
แดดคือเก่าครับผม
4 โมงแลงแล้วแดดคือเก่าอายว่าฮ้อนฮ้อนอีกคือเก่าซั่น <laughs> พามากลอีปู พุ่นนะฮู้เพิ่น
เขาหน้าฮ้อนแล้วนะ
แม่นหนาวก็บ่หนาวดอกฮ้อนแล้วบัดนี้
เดี๋ยวนะ
นี่ นั่นดิมองขวดมันนั่น ให้ละตัว
แต่คิด นี่โต
นี่โอ้ยมื้อนั้นกลนไปดองพี่น้องเอ้ยจะเป็นแซ่บมันตัวนี้ตัวแม่จ้ะ
นี่วะ หัวยังเข้าไป
เข้าไป ต่อกันเลยเนาะ ดินเริ่มสิแห้งแล้วเนาะ
เนี่ยผม
มื้อนั้นมาดินเปียกดินเหนียว ได้ปะ เขาเอิ้นปูคังได้ปูนี่ เสียงคืดๆละ
พี่เจ้าได้
โอ้
ใช่ บ่แม่นเด้อพวก
เอาเสียงอีหยังสั่นกวก
เสียงไม้
เสียงไม้ ป๊าด
บ่ครับ นี่บ่
นั่นดิ
ไม่ โอ้ยคือ
<laughs> เลิกแห้งเนาะ อัดไว้ซะ เอาไหม
นี่เนาะ
แม่นบ่
เอ้ยเป็นตัวเพิ่น
ให้ โอ้ตัวแม่สมมุติเพิ่นอยู่เลิกเนาะ
เนี่ย
เอ้ย
โอเค
ไปใส่ หลายหูเพิ่นว่า
สอง
สองหู
กำลังเปิดเห็นสอง
โอ้ ใส่เบ็ดเนาะ
เพิ่นบ่กินหรอกนะ
มันได้โพงเพิ่น หัวจ่อย
กบ
แล้วสีไข่เนี่ย ได้บ่
ตัวคือสมงาม ที่เดียวง่ายนะ
มักหอยเด้อ โอ้หูอีปู ให้ผู้นั้นลงไปอีก ฮอดแล้ว ก็เลิกเติบแน่อยู่เนาะ ไต่ขึ้นมา
บ่มีกบเนาะ
<laughs> กบบ่เข้าหูอีกบ่อาติ
แม่นครับผม น้ำก็กำลังสิบกครับ
ตัวแม่นะ
โอ้ย
ดังเสียงมวนเนาะฮอดแล้วบ่
คือดังใกล้แท้
นั่นเด้
กบบ่นี่
กบ <laughs> กบแปดขา ฮอดแล้ว
แต่สมัย
โอ้ยังสีไข่แน่เนาะ
ตะกี้มีกบเลย
นะ โตอีปูเพิ่น นี่ โตกำลังงามเลยเห็นเนาะ
มดแดง
มดแดงเอ้า
อีกสองโอ้โห
ทิ่มบ่ถืออันนี้
เว้ยไอ้คูแดงเขานี่คือเป็นตะหูใหญ่เลยส่วนสามหู
ไอ้ โอ้โห เบิ่งติล่ะ
<laughs> นี
ไปปั่นเหาะคือคัก
่
ตัวงามเนาะ
เพิ่นจังบ่กัดเด้
<laughs>
เพิ่นจังบ่หนีไหม
ผงคือจังใหญ่แถบัดโตเพิ่น
ผงกบ
หายโตเพิ่น
เดี๋ยวเพิ่น ไป
ผงกบเพิ่นนะ ผงอีปูคักๆตี
ปูแม่ ตัวพงง่ายสิปูแม่ได้นี่
ผงหมักใหญ่แม่นอีหลีเนี่ย
ฮะ
ผงแม่ เอ้ยตัวงามคัก ใส่โพหมักใหญ่เลย
เนี่ยยกอย่างเดียว
ทุกอย่างเลย อ่ะ บ่ได้ซ้ำ
ตัวแม่เขียว
ตัวแม่อีกแล้ว
ม่วงม่วง
สีเขียว อู้กบมีโอ้ปูมีหอดสีเขียวบัดนี้
ใบหญ้าลงไป
<laughs> สีม่วงตัวแม่นั่นอุ้ยคักแฮะ
แม่อีกแล้วนี่
สมพ่อผงเพิ่นใหญ่คักเนาะ
เอาเห็ดละแวสิกบ
แม่นเนาะ ออมออมออม เด้ยพุ่นน่ะ หูใกล้ๆกัน
นี่ใหม่ หากใหม่
หากใหม่คือว่าถือปู
หากใหม่
หากใหม่ เอาหอดแล้ว
นี่ถือปูหอดแล้วตัวเห็นอยู่หาง
หากใหม่คือจังมาไกลแท้ เนาะโอ้ นั่นดิ จกได้บ่นั่นดิเพิ่นออกมาแล้ว นั่น คือจังเลิกแต่
ใส่ ใส่ ยังจัดๆเนี่ย เดี๋ยว โอ้ ใส่ละ ใส่
บ่แม่นขึ้นมาในขี้ดินแล้ววะ
ขี้ดินอะไร อ้าว คือบ่แม่นล่ะ
พี่ตัวหนึ่ง มันจังหอดไว้แท้ ตัวผู้ ได้ขึ้นมาอีกแล้วตัวนี้แม่ นั่น สิได้ออมแล้วตัวนี้
อืม
<laughs> โอ้ยตัวเพิ่น
ขึ้นมาเองเลย
โอ้ยเบิ่งตัวเพิ่น
ดองโอ้ย
ไหน โอ้
ตัวงามอยู่เด้
ตัวหยัง ตัวผู้ ตัวทึก <laughs> แต่ว่าตัวผู้หรือตัวแม่ตัวทึกพุ่นน่ะ
ลงมือเองเลยครับบัด บ่ทันใจเพิ่น
รับกันพี่น้อง เปลี่ยนกันเมื่อยเนาะกลอีปู
แดด อากาศเพิ่นโอ้คือถึงเร็วแท้ของเพิ่น
หอดแล้วเสียมใหญ่เด้ ตัวผู้หรือตัวแม่ตัวแม่หรือตัวทึก ตัวผู้
นี่ดิหูหนึ่งแบบใหญ่ได้ปะ
แม่น
นี่ครับผม
นี่หอดแล้ว นั่น เห็นแล้ว นี่โอ้ มองนี่มีแต่ทึกเลย ลงมือใหม่อีกแล้ว
เปลี่ยนกันอีกแล้วครับผม
อ้ายเฮา เปลี่ยนกันอีกก้นได้สองโต โอ้ย
มันฮ้อน รับอาสาเอง
ไหลดุด
บ่เห็น
นั่นดิ
ใช่
นั่นดิเพิ่นดินอยู่นี่ เพิ่นอัดแน่นอยู่กับดินแล้วนั่นดิ นั่น
โอ
โอ้ย้
ย
โตเพิ่น <laughs> พูดถึงขุดอีปูคันบ่ฮ้อนแดดก็บ่เมื่อยปานใดเนาะ
โอ้ก็เลย
นั่นเด้หูเพิ่น บ่เลิกบ่เลิก อีกศอกหนึ่ง เอ้ย พุ่นดิโพงเพิ่นบักใหญ่นึง เออ โอ้ย โพงบักใหญ่เลยตัวแม่บ่ โพงใหญ่นี่ตัวแม่บ่ เด้ตัวเพิ่นดำๆ
เออ ปวดเลิก้
เอ ย อาจถือแต่หูเลิกบ่ได้
รับน้องจุดแขน
<laughs> โอ้ยตัวหยัง ตัวแม่อีหลีเอ้ยเพิ่น ลงไปวางไข่บ่ แดดฟ้าบดแน่ นั่นดิฮอดแล้วบ่น่ะ ผงเพิ่น
โอ้
นั่นดิ เอ้ยตื่นๆเนี่ยสีไข่แน่ ตัวหยังโอ้โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้ว
ตัวแม่อีกเด้ ตัวแม่อีกเด้นี่
แม่นบ่
แม่น กามเพิ่นซ้ำกัน
จึ๊บนานแม่นี่
สังเกตว่ากามเพิ่น
บ่
ซ้ำกัน นี่น้ำมันแล้ว
ฮอดแล้วบ่
เอาละ แม่บ่
ตัวแม่บ่เลิกปานนี้ โอ้แม่อีหลี
แม่ นี่ดินี่ดิตัวนึงตัวนึง
ฮะฮะ พุ่นดิโอ้เพิ่นอยู่ในกันเลย
แม่นี่ โอ้
น่ะตัวผู้
ตัวถือ
สามตัวซ้อนโอ้ถือ นั่นแล่นออกมาแล้ว
ตัวแม่
แม่บ่แม่อีหลี
ตัวนึง
โอ้อยู่สี่ตัวนั่นกันเลย โอ้
ต้มให้ชื่นด้วยครับผม
มันเฮ็ดผงใหญ่แห้งนี่
ให้ตัวแม่อยู่นี่แท้ๆเนาะ
ตัวแม่ น่ะตัวแม่อีกบ่อ้าย
แม่ถือ
ตัวผู้ <laughs> แม่สามผู้หนึ่ง มา หูสุดท้ายเฮาคือจังได้กลมคักแท้
ตัวแม่ห้ามซ้ำ
โอ้ยตัวแบบงามนี่อยากได้แต่รุ่นนี้แล้วนี่เนาะ ไปเฮ็ดออมไปเฮ็ดละแว
แม่นครับผม
นี่ตัวบักใหญ่เลย เอา ไป เฮาได้หลายไป มาสรุปผลงานของเฮา คลิปเฮาก็สิบ่ยาวปานใดดอกเนาะ นี่พี่น้อง <laughs> ออกมาคราวหนึ่ง นั่น
กบเฮา
เห็นบ่ กบเฮาก็ได้ตั้งโตหนึ่ง กับเขียดสามโต
สองสามตัว
สองสามตัวนี่ อีปูเฮา เอาหมานอยู่ ใส่เวลากลนบ่โดนเด้อจ้ะ เอาพอแต่ได้กินน้อยเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่ากลนปูกะ โอ้ย เลิกแฮงตั้งแต่ฝนตกมามื้อนั้นน่ะ เลิกแบบสุดๆ เลยจ้ะ บางฮูตื้นก็ไคแน่ บาดนี้บางฮูก็เลิกโพดเลิกโพ
เลิกครับผม
แม่น คันบ่อยากก็คือจะสิบ่กลนเนาะ <laughs> อาจารย์ สำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชม กดติดตาม กดไลค์ให้สาวเล็กเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจทุกคอมเมนต์จ้า สำหรับคลิปนี้สาวเล็กแค่นี้ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ ไปจ้าพี่น้อง กลับบ้านเฮา ค่ำละ ตะเว็นตกดินแล้วจ้า